ผมเมื่อคืนนี้นอนนอนแทบไม่หลับอ่ะ
ไอ้เหี้ยเคน้องบอกนอนไม่หลับเนาะ
ผมตื่นขึ้นมาฟอร์มปลาฟอร์มปลาให้พี่อะกลัวกลัวมันไม่เนี่ยแต่ส่งตัวน่าจะสุดยอด
อันนี้วอร์ดอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตดู อ้าวไม่ใช่วอร์ดใครด้วยอ้าว แบบนี้ก็เสร็จโจดีครับ โอ้นี่ไงล่ะ ยังสวย อยู่ในมือนี่อู้ตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยว
ผมไปเจอทองคำ
โอเคอู้ยน้อง พี่ขอได้ไหมวะตัวเนี้ย
ได้ครับได้ได้
<laughs> กะว่าจะให้น้องเหมาเนาะแต่ว่าผมอดใจไม่ได้นะตัวเนี้ย
ธรรมดาที่คนใจมันรักไงใช่ครับ
ได้มาแล้วครับอันนี้
ส่วนมากคนใหม่เนี่ยคนคนคนใจเดียวกัน
ตัว นี้ผมผมขอเนาะ ตัวเดียวพอละสวยเกิน บรรยากาศเนาะ ฝนลินปล่อยๆ